พัฒนาการทางประวัติศาสตร์อารยธรรมญี่ปุ่น อารยธรรมหรือ Civilization คือ ศูนย์รวมความเจริญด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรม ศิลปะ ภาษา ศาสนา ความเชื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรม และระบบของสังคม โดยที่ต้องมีการจดบันทึกทางประวัติศาสตร์ได้ ถึงจะนับเป็นอารยธรรม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น การแบ่งยุคอารยธรรมญี่ปุ่น ใช้ตามเกณฑ์การแบ่งยุคประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แบ่งออกเป็นสามยุคคือ ยุคโบราณ ยุคกลาง และยุคใหม่
ยุคที่หนึ่ง ญี่ปุ่นยุคโบราณ ก่อนประวัติศาสตร์ถึง คศสองร้อยห้าสิบ ญี่ปุ่นยุคโบราณ สันนิษฐานว่าดินแดนที่เป็นประเทศญี่ปุ่นประมาณ หนึ่งแสนปีก่อนคริสตกาล ดินแดนนี้น่าจะยังไม่แยกออกจากแผ่นดินใหญ่ในทวีปเอเชีย ญี่ปุ่นยุคหิน ยุคหิน ผู้คนที่เข้ามาอาศัยในญี่ปุ่นระยะแรก ยังไม่ได้ตั้งเมือง และยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ด้วยสภาพอากาศที่แห้งแล้ง เหน็บหนาว ทำให้พืชพันธุ์ต่างๆ ไม่พัฒนาอย่างเต็มที่ ชาวญี่ปุ่นจะทำได้เพียงการออกล่าสัตว์มากกว่าการเพาะปลูก ต้องออกล่าสัตว์ด้วยความยากลำบาก จึงต้องมีพัฒนาการผลิตอาวุธ เพื่อใช้ในการล่าสัตว์ และด้วยจำนวนของบรรดาสัตว์ที่มีอยู่ไม่มาก เมื่อแหล่งหนึ่งแหล่งใดจำนวนสัตว์ที่จะนำมาเป็นอาหารเริ่มหายากยิ่งขึ้น พวกเขาก็อพยพเดินทางต่อไป ทำให้ในระยะแรกการเกิดอารยธรรมจึงเป็นไปได้ยากพอสมควร และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างสังคมญี่ปุ่นในยุคหิน ยุคโจมง หนึ่งหมื่นถึงสี่พันปีก่อนคริสตกาล เป็นช่วงเวลาที่ชาวญี่ปุ่นโบราณได้เดินทางอพยพเข้ามาอยู่ในบริเวณของหมู่เกาะญี่ปุ่น นักประวัติศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าได้ปรากฏผู้คนได้มาอาศัยในดินแดนแห่งนี้ ตั้งแต่ราว สามหมื่น ปีก่อนคริสตกาล วิถีชีวิตของผู้คนในยุคโจมอง ส่วนใหญ่จะมีวิถีชีวิตแบบล่าสัตว์ เก็บพืชป่า รวมถึงเริ่มตั้งชุมชนเป็นหลักแหล่ง ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชนเผ่าต่างๆ ซึ่งตามตำนานของชาวญี่ปุ่นแล้ว พวกเขาเชื่อว่าญี่ปุ่นและจักรพรรดิของพวกเขาได้ถือกำเนิดขึ้นในยุคสมัยนี้ โดยมีจักรพรรดิจิมมุเป็นจักรพรรดิพระองค์แรกตามความเชื่อของญี่ปุ่น และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างเครื่องปั้นดินเผายุคโจมง เป็นรูปแบบหนึ่งของเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเครื่องเคลือบโบราณ ยุคยาโยอิ คือยุคสมัยที่ชาวญี่ปุ่นเริ่มทำการเกษตรกรรมและเพาะปลูกพืช วิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นยุคนี้เริ่มอยู่เป็นลักษณะสังคมเมืองแล้ว มีชุมชนขนาดเล็กอยู่บ้าง ตามบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนในช่วงเวลานั้นได้กล่าวว่าบริเวณดินแดนญี่ปุ่นประกอบด้วยชนเผ่าและอาณาจักรมากมาย จีนเรียกญี่ปุ่นในช่วงนั้นว่า ยามาไตหรือดินแดนวา ซึ่งแปลว่าดินแดนของพวกเตี้ยแคระ
และนี่เป็นภาพสังคมญี่ปุ่นในยุคยาโยอิ ที่เริ่มเรียนรู้การทำการเกษตรและการอยู่ร่วมกันเป็นสังคม
ยุคที่สอง ยุคกลาง ยุคโคฟุง คศสองร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยสามสิบแปด เป็นสมัยที่สืบต่อจากยุคยาโยอิ นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าราชวงศ์ยามาโตะราชวงศ์แห่งจักรพรรดิญี่ปุ่นนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงยุคโคฟุง ไม่ใช่ยุคโจมอง ตามที่ตำนานญี่ปุ่นบันทึกไว้โดยศูนย์กลางอำนาจของยุคโคฟุง ตั้งอยู่ที่เมืองยามาโตะหรือที่มาของยุคโคฟุง มีที่มาจากชื่อเรียกสุสานจักรพรรดิญี่ปุ่นที่ปรากฏเป็นจำนวนมากในยุคสมัยนี้ ยุคอาสึกะ คศห้าร้อยสามสิบเก้าถึงเจ็ดร้อยสิบ เป็นยุคสมัยที่วัฒนธรรมของญี่ปุ่นเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา โดยชื่อของยุคสมัยมีที่มาจากเมืองอาสึกะ ศูนย์กลางอำนาจในขณะนั้น ในยุคสมัยนี้อำนาจของราชสำนักและจักรพรรดิเริ่มถูกควบคุมโดยกลุ่มขุนนางจากตระกูลโซงะ โดยมีการแต่งงานกันระหว่างราชวงศ์ยามาโตะกับคนจากตระกูลโซงะ แต่ท้ายที่สุดแล้วตระกูลโซงะก็ถูกปราบปรามโดยเชื้อสายราชวงศ์และคนจากตระกูลฟูจิวาระ ซึ่งในเวลาต่อมาตระกูลฟูจิวาระจะกลายเป็นผู้คุมอำนาจของราชสำนักญี่ปุ่นแทน นอกจากนี้ในยุคอาสึกะยังมีนักปฏิรูปคนสำคัญที่ต้องกล่าวถึงคือเจ้าชายโซโตกุ ผู้นำการปฏิรูปญี่ปุ่นในหลายๆด้าน อาทิเช่น การฟื้นฟูพระราชอำนาจของจักรพรรดิ การนำเอาศาสนาพุทธเข้ามาในญี่ปุ่น การนำแนวคิดของศาสนาพุทธมาประยุกต์ใช้กับศาสนาชินโตและลัทธิขงจื๊อ ซึ่งก็เป็นความเชื่อดั้งเดิมของญี่ปุ่น ยุคนาระ คศเจ็ดร้อยสิบถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เป็นยุคสมัยที่สืบต่อจากยุคอาสึกะ ชื่อของยุคตั้งตามชื่อของเมืองนาระ หรือเฮโจเกียว ศูนย์กลางอำนาจในขณะนั้น ซึ่งนครนาระนี้ถือว่าเป็นเมืองแรกๆของญี่ปุ่น ที่ได้รับต้นแบบจากการสร้างเมืองของจีน ทำให้นครแห่งนี้มีผังเมืองที่มีระเบียบแบบแผน ยุคนาระ เป็นยุคสมัยที่มีการก่อสร้างศาสนสถาน และวัดทางศาสนาเป็นจำนวนมาก ยุคนี้จึงถือว่าเป็นยุคที่ศาสนาพุทธในญี่ปุ่นเจริญเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในยุคนาระยังได้มีการจัดทำบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นขึ้นมา ที่มีชื่อว่านีฮอนโซกิและโคจิกิ ซึ่งบันทึกทั้งสองเล่มนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ศึกษาเรื่องราวของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ยุคเฮอัน คศเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยุคเฮอัน เป็นยุคที่สืบเนื่องต่อจากยุคนาระ โดยเริ่มจากการย้ายเมืองหลวงจากนครนาระมาอยู่ที่นครเฮอันเกียว หรือนครเกียวโตในปัจจุบัน ในยุคสมัยนี้เป็นสมัยที่ศิลปะและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองมากขึ้น แล้วก็เฟื่องฟูถึงขีดสุดด้วย ลักษณะสังคมและอัตลักษณ์จากชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากยุคเฮอันทั้งสิ้น ในยุคสมัยเฮอันนั้น อำนาจของราชสำนักและจักรพรรดิรวมไปถึงตระกูลฟูจิวาระที่กุมอำนาจในราชสำนักมาตั้งแต่ยุคอสึกะ เริ่มเข้าสู่ความเสื่อมถอย เหล่าบรรดาตระกูลต่างๆที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น เริ่มสั่งสมอำนาจและแย่งชิงอำนาจกัน โดยจะมีทหารอาชีพเป็นของตนเอง จึงเป็นที่มาของคำว่าซามูไรหรือนักรบชนชั้นสูง ที่มีอำนาจและอิทธิพลในญี่ปุ่นจนถึงช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เกิดการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างสองตระกูล คือตระกูลไทอิระและตระกูลมินาโมโตะ จนเกิดเป็นสงครามครั้งใหญ่ขึ้น เพื่อสงครามเกนเป ที่เริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซึ่งก็จบลงด้วยชัยชนะของตระกูลมินาโมโตะ หลังชัยชนะในสงครามเกนเปแล้ว ผู้นำของตระกูลมินาโมโตะ นามว่ามินาโมโตะ โนโยริโตโมะ จึงได้สถาปนาตนเองเป็นโชกุน ซึ่งเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการทหารของจักรพรรดิ และก่อตั้งรัฐบาลโชกุนที่เมืองคามากุระ และนี่ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นของคามากุระด้วย ยุคคามากุระ คศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม เป็นยุคสมัยที่ญี่ปุ่นถูกปกครองโดยรัฐบาลของโชกุน หรือบากุฟุ จากตระกูลมินาโมโตะ ซึ่งมีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เมืองคามากุระ ตามหลักชนชั้นทางสังคมของญี่ปุ่นโบราณนั้น ตำแหน่งของโชกุนจะมีอำนาจที่น้อยกว่า และเป็นผู้รับใช้ของจักรพรรดิ นับตั้งแต่ยุคคามากุระเป็นต้นมา อำนาจในการปกครองญี่ปุ่นทั้งหมดจะตกในมือโชกุนแต่เพียงผู้เดียว ส่วนราชสำนักและจักรพรรดิที่ประทับอยู่ในนครเกียวโต จะไม่มีอำนาจหรืออิทธิพลใดในการปกครองประเทศ จักรพรรดิจะทรงเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์และประมุขของญี่ปุ่นในนามเท่านั้น ยุคสมัยมุโรมาจิ คศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ยุคสมัยมุโรมาจิ คศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในช่วงปลายยุคสมัยคามากุระนั้น อำนาจของโชกุนคามากุระเริ่มเสื่อมถอย เปิดโอกาสให้จักรพรรดิโกดายาโกะทำการปฏิรูปเคนมุในคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม เพื่อล้มล้างรัฐบาลโชกุนและคืนอำนาจให้กับราชสำนัก ท้ายที่สุดอาชิคางะ ตากาอุจิ ก็ได้นำกองทัพโค่นล้มรัฐบาลโชกุนคามากุระได้สำเร็จ แต่ในเวลาต่อมา ตากาอุจิกลับสถาปนาตนเองเป็นโชกุน และก่อตั้งรัฐบาลโชกุนแห่งใหม่ ที่แถบโมโรมาจิ ในนครเกียวโตแทน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคมุโรมาจิ อำนาจของโชกุนมุโรมาจินี้รุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยของอาชิคางะ โยชิมิสึ ซึ่งเป็นโชกุนที่เรารู้จักเป็นอย่างดีจากการ์ตูนเรื่องอิคคิวซัง ยุคมุโรมาจินี้ยังเป็นยุคที่ญี่ปุ่นถูกรุกรานจากชาติภายนอกโดยเฉพาะจักรวรรดิมองโกลที่เข้ารุกรานญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ในช่วงปลายยุคมุโรมาจิ อำนาจของรัฐบาลโชกุนก็เริ่มอ่อนแอลง ส่งผลให้เหล่าบรรดาไดเมียวหรือ เจ้าผู้ครองแคว้น เริ่มซ่องสุมกำลังและก่อศึก แย่งชิงอำนาจกัน และยุคสมัยที่ญี่ปุ่นเกิดศึกสงครามระหว่างแว่นแคว้นแผ่นดินญี่ปุ่น ยุคอาซุชิโมโมยามะ คศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยสาม ยุคอาซุชิโมโมยามะ คศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยสาม ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด โอดะโนบุนางะไดเมียวแห่งแคว้นโอวาริ ได้เข้ายึดครองนครเกียวโตแล้ว โค่นล้มอำนาจของรัฐบาลโชกุนมุโรมาจิได้ อำนาจทั้งหมดของญี่ปุ่นในขณะนั้นแทบตกอยู่ในมือของโนบุนางะ แต่ในเวลาต่อมาโนบุนางะกลับถูกลูกน้องของเขาทรยศจนต้องฆ่าตัวตาย โดยผู้ที่สืบทอดอำนาจต่อจากเขาคือ โตโยโตมิ ฮิเดโยชิ ขุนศึกคนสำคัญของโนบุนางะฮิเดโยชิ ได้สถาปนาตนเองเป็นผู้สำเร็จราชการองค์จักรพรรดิและสืบทอดเจตนารมณ์ของโนบุนางะในการรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียว แต่ที่สุดปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ฮิเดโยชิก็สามารถรวมแผ่นดินญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ ภายหลังการรวมญี่ปุ่นฮิเดโยชิได้สร้างศูนย์กลางอำนาจของตนที่เมืองโอซาก้า ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ฮิเดโยชิได้สั่งการรุกรานเกาหลี แต่การบวกในครั้งนี้ประสบความล้มเหลว ก่อนที่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ฮิเดโยชิจะเสียชีวิตลง หลังจากการเสียชีวิตของฮิเดโยชินั้น ได้เกิดการแย่งชิงอำนาจกัน โดยผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในขณะนั้นคือโทกุงาวะ อิเอยะสึ ก่อนที่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อย จะเกิดสงครามเซกิฮาระ
ระหว่างฝ่ายโทกุงาวะกับฝ่ายที่ต่อต้านเขาซึ่งท้ายที่สุดแล้วฝ่ายโทกุงาวะเอาชนะอย่างเด็ดขาด ญี่ปุ่นจึงตกอยู่ในมือของโทกุงาวะ อิเอยาสึ
ยุคเอโดะ คศหนึ่งพันหกร้อยสามถึงหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด
ยุคเอโดะ คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม อิเอยาสึได้สถาปนาตนเองเป็นโชกุนและก่อตั้งรัฐบาลโชกุนที่เมืองเอโดะ หรือเมืองโตเกียวในปัจจุบัน นับเป็นยุคเริ่มต้นของยุคเอโดะ ยุคสมัยเฟื่องฟูสุดท้ายของระบบศักดินาญี่ปุ่น ในยุคสมัยนี้ ญี่ปุ่นได้มีนโยบายปิดประเทศ ไม่ยอมให้ชาวต่างชาติ รวมถึงญี่ปุ่นเดินทางออกประเทศได้ ยกเว้นบางชาติ เช่น เนเธอร์แลนด์และจีน ที่ญี่ปุ่นยังคงติดต่อค้าขายอยู่ การปิดประเทศของญี่ปุ่นนี้จะกินเวลายาวนานกว่า สองร้อย ปี จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม แมทธิว เพอร์รี นายพลเรือชาวอเมริกัน ได้นำกองเรือเดินทางมาที่ญี่ปุ่น และบีบบังคับให้รัฐบาลที่เอโดะยอมเปิดประเทศ ท้ายที่สุดในปีถัดมา ญี่ปุ่นจึงยินยอมเปิดประเทศรับชาวต่างชาติเข้าสู่ญี่ปุ่น การเปิดประเทศครั้งนี้เป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่า รัฐบาลญี่ปุ่นเอโดะอ่อนแอ และไร้ประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ไดเมียวและแว่นแคว้นบางส่วนเกิดการต่อต้านรัฐบาลโชกุน และต้องการคืนอำนาจการปกครองประเทศให้กับจักรพรรดิ ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายต่อต้านรัฐบาลโชกุนกับรัฐบาลโชกุนดำเนินมาเรื่อย จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด โชกุนโทกุงาวะ โยชิโนบุ ได้ตัดสินมอบอำนาจการปกครองประเทศคืนแก่จักรพรรดิเมจิ นับเป็นจุดสิ้นสุดของรัฐบาลโชกุน เอโดะ แม้ว่าโชกุนโยชิโนบุนั้นจะคืนอำนาจให้กับจักรพรรดิแล้ว แต่ความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งเกิดสงครามโบชิน เป็นช่วงเวลาปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ระหว่างฝ่ายสนับสนุนจักรพรรดิกับฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลรัฐบาลโชกุน ท้ายที่สุดสงครามจบลงด้วยชัยชนะของจักรพรรดิ อำนาจการปกครองญี่ปุ่นทั้งหมดกลับคืนสู่องค์จักรพรรดิอีกครั้ง นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยเมจิ ยุคสมัยใหม่ของญี่ปุ่น ยุคแห่งการปฏิรูปที่นำพาญี่ปุ่นเข้าสู่การเป็นชาติมหาอำนาจ
ยุคเมจิ คศหนึ่ง พันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง
ยุคสมัยเมจิ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นับตั้งแต่ยุคสมัยเมจิเป็นต้นมา ญี่ปุ่นได้พัฒนาและ ปฏิรูปประเทศในหลาย ๆ ด้าน จนนำพาญี่ปุ่นกลายเป็นชาติมหาอำนาจแห่งใหม่ของโลกอย่างแท้จริง ญี่ปุ่นเริ่มทำสงคราม ขยายอำนาจและทำศึกกับชาติรอบข้าง นับเป็นยุคสมัยที่เฟื่องฟูอย่างมากของญี่ปุ่น ยุคสมัยนี้เป็นยุคที่ญี่ปุ่นขยายอำนาจ และเข้าสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ของโลก อย่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เริ่มตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ยุคสมัยนี้เป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นรุกรานดินแดนต่างๆ และเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สองในฝ่ายอักษะ ก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้สงครามในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากสงครามอย่างหนัก แต่ในท้ายที่สุดญี่ปุ่นก็สามารถผ่านช่วงเวลาอันวิกฤตได้ และพัฒนาประเทศอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและสังคม จนมาถึงทุกวันนี้ ภายใต้ยุคสมัยเฮเซและ เรวะตามลำดับ
และนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างกองทัพญี่ปุ่น ที่ทำศึกกับจีนในยุคเมจิ
อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ทำแบบทดสอบกันนะคะ